พอไปทั้งคุณ รถผ้าลม
ฮะ
รถผ้าลม
มานะตา
ข้างหลังมันตกลมน่ะมันขึ้นบ่ได้
เมื่อกี้นะ
บ่มื้อเช้านี่
โอ้ยรถผ้าลม
ข้างหน้านี่คือหน่อยเถอะ
มันยุบเนาะ ปั้นไม้มันก็ยุบตัวข้างหน้า
อู้งามจะเนาะขาวเนาะ
ใส หน้าตาคุ้นๆหันหน้ามาเบิ่งดูคือสิย่านดำคักแท้แต่เมียยังไม่ได้ใส่หมวก
ดูคันนาที่จานชูมาปั้นวะ
ไหน คือขั้นหน้าหน่อยแท้
นั่นแหละ
หายไปทางไหน
ปั้นเดนไปนู่น ไม่ตอนปั้นมันปั้นเล็กไง
อืม
ได้งานมันดูอะปรับได้ดีจังอะ
สวยมาก ข้าวเสมอดีมากเลย
เสมอปานไหนดอก
ตอนนั้นมาปรับ
นาเราไม่ค่อยมีหญ้านะนู่นนะ นาเขาหญ้าเต็มไปหมดเลย
พี่กายนี่มันจ้างเขาเคี้ยวเอาเขาไม่น้อยออกมันมาตาใสอีกเขาเล็กน้อย
ไหนตาดึงมันหนึ่งข้าวเม็ดน้อยไหนมันเป็นยังไงข้าวเม็ดน้อย
นี่เด้ มันเม็ดน้อยกว่าเขา เป็นเล็กกว่าเขา
เหรอมันเป็นอย่างนี้นี่
นี่เลยเขาปลูกให้ไกลนี่
ฮะ ดี
ปลูกให้ไกล
โอ้เจ้าถือไปใส่ โอ้เถียงหน้าผัก เถียงหน้าผักโฮม
พอนี่เราเอาขึ้น
โฮมผัก
ดักใส่เราเอาขึ้นมาเทมา
โอ้นี่เถียงหน้าตาสบายเลย หัวปะนี่ ฮ้อนแดด ฮะ
หนึ่งสองของเรากี่วิ่ง สามสี่วิ่งเหรอ
แม่น
ใช่ไหม
นี่น้ำนี่น้ำแม่นถึงต้นยูคาต้นนั้น
ถึงตัวนั้นมันบ่
ขึ้นมานี่ นี่ อู้นาเขางามคักโอ้นี่เด้ ตาใส่ๆนี่ติ
บ่บักห้องบักนบ
อ๋อ
อันนี้ห้อง
นี่แดนเขาขุดสระ
ใส่ แหล่งใส่ฝนไว้
เสียดายว่ามีเงินซื้อเอาเนาะสมัยพี่น้องขาย โอ้ยเบิ่ง
มันขุดเอาขึ้นไปถม
ดีอ๋อ
ขึ้นไปถมปลูกปาล์ม
เออ เสียดายฮะว่ามีเงินซื้อไว้ที่พี่น้องที่ญาทวด แบ่งให้ลูกให้เต้า แต่ว่าตาแพงไม่ได้ แกไม่ได้ให้ แกให้แต่อา เพราะว่าอาพากันไม่มีไร่มีนา นี่ตาแพงมีให้มีหน้าหลายกว่าหมู่เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้ เพราะว่าซื้อปันกันบ่ซื้อแบ่งกันคนละเครื่องบ่สมัยโบราณ
เนี่ยลักแดน
อ๋อลักแดนเอฮอนหัน
เออลักแดนว่านี่ก็ไปต้นยูคานั่น
เออ
ตรงนี้น้องโตก็ไปนี่
เออ
เป็นหน้าซีไฮ
หน้าซีไฮบิงหน้าซีบิงทางนี้ของเอ
อืม
อ๋อแล้วก็ขึ้นมานี่
หนึ่งบิ่งสองบิ่งสามบิ่งสี่บิ่ง
เออโอ้ยสมบัติพ่อแบ่งให้หน้างามค่ะ หมวกก็บ่ได้ใส่แดดฮ้อน นี่ ตอนปลูกบ่ได้มาเบิ่งดอก อ้าวพ่อ เขาอีหยังปนนี่ มันคือเม็ดดำๆ ฮะตา
จากมันมาแต่ไส
เขากำปนเนี่ยนี่
เขาดำเนี่ย
เขาดำเนี่ยนี่ ดึงออกบ่นี่
ดึงออก เดี๋ยวค่อยดึง เดี๋ยวบักนมมันสิดึงอีก
อ๋อ เออ มันสิปนเขา เขาสิบ่งาม เบิ่งเบิ่งสบายคัก กำลังสิถ่ายคนนอน เอ้ย
อันซื้อรถเกี่ยวคูโบต้ามาเกี่ยวข้าวเจ้าของ ซื้อมาไว้เกี่ยวแต่ข้าวเจ้าของ คูโบต้า มันยังไง
บ่มีเวียกติ อึดเวียก ฮะ อึดเวียก
เอาไว้ซื้อเกี่ยวข้าวเจ้าของ
เออ ปีหนึ่งเกี่ยวเทื่อหนึ่ง
ปีหน้าว่าจะทำสุรินทร์อีก
อ๋อ
ทำฮุบทั้งหมดเลย
เฮ็ดเอง
อยู่สุรินทร์ตรงนั้น 15 ไร่ ฝั่งนู้น
แล้วก็ 11 ไร่
20 ไร่ 20 ไร่ดิ
เหรอ
ก็ไม่ให้ 11 ซื้ออีก 10 ใช่ไหม
เออ
เป็น 21 เป็นเท่าไหร่วะ 21 30 35 บวกนานู้นอีก 7 ไร่ 40 บวกตรงนั้นอีก ของแม่อีก 10 ไร่
เออ เราสิให้เฮ็ดติ เราสิให้เจ้าเฮ็ดติ
บวกตรงนั้นอีก
เออ เราให้เจ้าเฮ็ดติ
60
เออ เอา เอา
60 ตรงนู้นอีก 10
เออ พอพอ
70
พอ